พบกับพระเอกเด่นรักดาราพรน้องยอดหญิงค่ะและนางเอกน้องดิวทิติรัตน์ค่ะ
มึงแกล้งกูตลอดเลย สวัสดีท่านราชครู
อะไรกันนั่นเสียงลั่นสำนักทำไม สิทธิ์รัก ใจร้อน เกิดเรื่องทะเลาะ หรือเพราะไม่หล่อน เกิดรักซับซ้อนลูกสาว
เกิดเรื่องเลวไหล แน่ใจปวดร้าวต้องมาถึงข่าวขับขัน ต้องยืนกลางขวางกลั้น ใจจึงเดือดรัน หนักเล่า มีเรื่อง อะไร ใครรักใหญ่กล้า หากกลับไม่แกล้งมาสร้างปัญหา พาข่มเหง ยิ่งคิด ยิ่งเซ็ง พาเศร้า
สิทธิ์ของกู ต่างรู้ว่าเก่งแต่ทะเลาะกันเอง ไม่เอา
ท่านราชครู ครูคงจะแปลกใจกระมัง ว่าทำไมฉันมังปะยะกับเมกพันธ์ ถึงมาสู้รบลงมือกัน
มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ฉันเองแปลกใจเป็นยิ่ง ทำไมศิษย์ทั้งสอง ปกติแล้ว ถ้าจะซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวน ก็จะใช้ดาบไม้ เพื่อเป็นการฝึกปรือฝีมือเพลงดาบ แต่เกิดเหตุอันใดเล่า ถึงใช้ดาบจริง คิดจะเอาชีวิตกัน
เหตุที่เกิด คือไอ้เมฆพันธ์ มันละเมิดกฎของท่านราชครู มันกินบนหลังถ่ายบนหลังคามันมาเพราะรักไอ้ไม่ใช่นิสากับราชครู
มังมายะ
ไม่ใช่ถามไม่ใช่นิสาได้
ท่านราชครูขอรับ ก่อนอื่นเลย ศิษย์ต้องกราบขอโทษ ที่ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวในบ้านของท่านราชครู แต่ว่าสิ่งที่มังปายาพูด มันไม่ใช่ความจริง จริงๆแล้ว ข้าเมฆพัดเพียงแค่นั่งคุยตามภาษาอยู่กับเชนนิสาขอรับท่านครูถ้าท่านครูไม่เชื่อ ลองถามเชนนิสาคนกลางดูขอรับ
เชนิสาลูกพ่อ
จ้ะพ่อ
ลูกรู้ใช่ไหมเล่า ว่ากฎของบ้าน เป็นเช่นไร จงชี้แจงความจริงให้พ่อได้รับรู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ความจริงแล้ว เชนิสาน่ะ ไม อยู่กับพี่ท่านเมกพัท พร้อมด้วยพี่ๆอีกตั้งหลายคน เรานั่งคุยกันอยู่แต่อยู่ดีๆท่านพี่มังปายะเดินเข้ามาก็ทำร้ายร่างกายพี่ท่านเมกพัทจากพ่อ
แค่ต่อยเพื่อสั่งสอน
สั่งสอนแล้วทำแบบนี้ได้ยังไงมันทำไม่ถูก
ไอ้แม่พัดก็ทำไม่ถูกก็ไม่ใช่
พอเนี่ย
มันถูก
มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือมังปายะ
ก็ใช่
คนเราอยู่ด้วยกัน
พูดเลยฮะ
ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะมึง
นี่ก็โดนปากเต็มๆเลย
ตั้งแต่หัวมอนสมบูรณ์นี่ ปากคอเลาะร้ายขึ้นเยอะ
มันของธรรมดา ครู คนกำลังจะลุก
คนเราอยู่บ้านเดียวกัน จะพูดจะคุยกันเจรจากันเป็นของธรรมดา นี่หนำซ้ำ ยังมีอีกหลายๆคนที่อยู่เป็นเพื่อนเชนิสา เขาไม่ได้คุยกันสองต่อสอง
คุยดีๆแล้วมันต้องจับไม้ถึง ถึงแขนนั่นแหละจะครู เพราะเรามันมันสนิทกันเกินไปมันใกล้กันเกินไปเท่านั้นจะครู ครูเป็นอะไรครูเป็นอะไร นี่ครูจะเดินไปไหนครับครู
อย่าว่าแต่คนดูเลย
ครับ
กูนี่มันตับจริงๆ
นี่ครูทาตาหวานมาเนี่ย ตายังเหี่ยวเชียว
กล้าแซวกูเลยเหรอ
มันก็ของธรรมดาได้เลยครูเราเป็นคนกันเองเรามันสิทธิ์แม่ในสำนักดาบ
สิ่งที่สำคัญที่สุด
สิ่งใดครับครู
เจ้าคิดจะเอาชีวิตเมฆพัด
ใช่ ก็สั่งสอนนี่ครู
การนี้เจ้าผิดเจ้ารู้ตัวหรือเปล่า
มันผิดอะไร
มาคุยใกล้ๆสิมาคุยใกล้ๆสิ
มันผิดตรงไหนเนี่ย นี่ฉันมาพยายามผิดตรงไหนเนี่ยฉันช่วยเหลือท่านราชครูนะเนี่ย
หุบปากแป๊บ
ครูไปด้วยได้ไหมครู
ขอบคุณครับเบอร์
ดาวร้ายว่องตะวันเนี่ยที่เขาได้รางวัลห้อยๆเนี่ยนะคะเขาไลฟ์ตั้งแต่สองโมงครึ่ง ทุ่มครึ่งเพิ่งได้แค่นี้นะคะ
อันนี้
ครับ
อันนี้ครูไม่ได้บูลลี่นะ
ครับครู
ระหว่างค่าไฟที่ไลฟ์สดกับรางวัลที่ได้อันไหนมากกว่ากัน
ค่าไฟครู
ต้องช่วยเชียร์ดาวร้ายเยอะๆแล้วล่ะ
ครับผม
เอาอย่างนี้ไหม
เอายังไงท่านราชครู
มังมายะเป็นลูกผู้ชายใช่ไหมลูก
จะเอาผู้ชายดิโธ่ครู
ไอ้หนูอายุอานามไม่ก็เพิ่งมาเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ครับ
ครูเองก็โตประสิทธิ์อยู่แล้ว
ครับครู
เอาอย่างนี้ไหมคนเราน่ะลูกผู้ชายจริงถ้าผิดต้องขอโทษเป็น
อืม
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่า
สิทธิ์ ยกมือขอโทษเมฆพัดเขาเสีย เรื่องมันจะจบๆกันไป
ไม่นะ ท่านราชครู ฉันมังปายะ กับเมฆประพัฒน์ มันก็รุ่นเดียวกัน บวชก็บวชพร้อมกัน
หืม
ให้มันเป็นนาคเอกฉันเป็นนาครองแค่นั้นเอง
ใครเหรอ
เมฆประพัฒน์ไง
ใครบวช
ไอ้เมฆประพัฒน์โอป้าไง
โอป้าบวช
ใช่ โอป้าเขาบวชครูไม่ได้ไปเหรอ
กูไม่อยากจะพูดความจริงเลยนะ
ทำไมครู
โอป้าเขาบวชนะมึงยังไปเอาแกงถุงเขาเข้ามากินอยู่เลย
ก็ขอให้ไปนอนเฝ้ากุฏิ ได้เดินตามบิณฑบาตเนี่ยเร็วรถเข็นไม่กลัว รุ่นแล้วก็เช้า
เอาอย่างนี้ เอาเป็นว่าถ้าไม่อยากหัวหลุดออกจากบ่า ยกมือขอโทษเขาเสีย
โถท่านราชครู ฉันอยากไม่กับพัดเป็นเพื่อนกัน ถ้าเกิดฉันมังปายะจะเอาสิบนิ้วของฉันมังปายะไปไหว้ไอ้เมฆพัดฉันว่าฉันมังปายะไปไหว้หมูไหว้หมาดีสักกว่าไหว้ไอ้เมฆพัดเนี่ย
มังมายะ
ทำไม ไอ้ครู โอ้โห
ไอ้เงาหัวข่า ที่กูให้มึงยกมือไหว้
เพราะอะไร
เพราะเมฆพัดไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา เขาคือราชบุตรแห่งแผ่นดินบ้านมันนั่นเอง
ราชบุตร ฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้วไม่มีผิดไม่มีผิดจริงๆทั้งราชครูนายสิงห์ ฉันไอ้มังปยะทำอะไรก็ไม่ถูกตาถูกใจทั้งราชครูก็เพราะว่าราชครูอยากได้ไอ้เมฆพัดเป็นลูกเขยจะได้เป็นพ่อตาเจ้าสิท่า
ไอ้ชาติชั่ว
อะไร นี่ยังยั้งมือนะครู ถือว่าฉันมังปยะเตี้ยกว่าราชครู
หัวหน้าครับ ผมขอได้ไหมฮะ
ขออะไร
ขอเตะมึงสักทีได้ไหมเนี่ยผมหมั่นจัง
สตางค์มึงพูดอย่างนี้ได้ไงมาเตะกันหน้าเวที
ไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ไม่หมายถูกต้องครับนะ
เออเผื่อแม่ทีหนึ่ง
แม่พวกนี้ก็ไปถูกนะแม่จ๋า
นี่มึงจะสู้กูเลยเหรอ
ใช่ก็ได้คุณ ตบหน้าฉันไม่มังปยะทำไมอ่ะ เป็นยี่ลิ้นเป็นอะไร
กูเนี่ยลิเกหัวเรื่องเขาตั้งใจเล่นมึงเล่นลิเกให้มันดีๆสินะ
นี่มาตรฐานที่สุดแล้วท่านราชครู
ใครมาตรฐาน
นี่ เป๊ะทุกช็อตไม่มีพลาด
เตะโอเค กูกลัวมึงตายต่างหากเพราะเขาเป็นราชโอรสถ้าความนี้รู้ที่เมืองหลวงมึงเองว่าหัวต้องขาดไปแน่ แต่คำพูดของมึง มึงไม่ได้คิดเลยว่าเขาเป็นใครมึงเป็นใคร มีหนำซ้ำจะกล้าสู้กูอีก ถ้ามึงสิ้นด้วยความเคารพ
ทำไม
กูราชกูก็หมดด้วยความรัก
ก็แล้วแต่
เสียแรงที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
ทำไมจะว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาเลยตามสบาย
ในชายคาบ้านกู ต้องไม่มีมึง ถ้ามึงอยู่ที่นี่ต่อไป ก็รังแต่จะสร้างปัญหา โน่นประตู ออกไป
ไปไปเดี๋ยวกู คุยกับครูมานานปวดเยี่ยวรอแป๊บขอเวลาแป๊บครูแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงไม่ไหวจริงอั้นมานานจริงๆครูโอ้ครูพูดนานพูดมาก อะไรไหมครู สวยเยอะปากชมพูนะวันเนี้ย ครูไม่ไหวจริงครูขอโทษเถอะ
มึงทำอะไรเนี่ย
ไหว เยี่ยว
ตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยถูกแล้ว ครู ครูฟังฉันมาประยับไว้ดีกว่า ฉันไปครั้งนี้ด้วยความแค้น ถ้าเกิดฉันมังปายะกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำนักดาบของท่านราชครูมันจะต้องลุกขึ้นไป จำไว้
ไอ้มังวะเนี่ย
ท่านราชครูขอรับ ศิษย์เมฆพัฒน์ต้องกราบขอโทษท่านราชครูด้วยที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายภายในบ้านของท่านราชครู
ราชบุตร ครูต่างหากที่ขอโทษราชบุตรที่ต้องเปิดเผยความจริงว่าท่านเป็นใคร ว่าแต่ว่าบัดนี้ไปสู่พระราชสารตาจากแผ่นดิน ให้พระองค์ท่านนิวัตกับเขตพระราชฐานการด่วน กระหม่อมคิดว่าไม่รู้เกิดเรื่องใดขึ้น ขอให้พระองค์ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเถิดพระเจ้าค่ะ
งั้นศิษย์ขอถือโอกาสนี้กราบลาท่านราชครู ไว้มีโอกาสศิษย์จะกลับมาหาท่านราชครูขอรับ
ว่าแต่ว่าความรักของศิษย์นั้นครูไม่เคยห้าม แต่ต้องดูแลเทียนอุสาลูกครูให้ดีนะ เพราะมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ขอรับ ขอรับท่านราชครู ไว้มีโอกาส ศิษย์จะกลับมาขอรับ
แม่สมภารจึงกราบลาผู้เป็นครู สู่ราชวังหลวง
เดี๋ยวพี่มานะ ให้สัจจาก่อนลาเจ้า กระภูมิลำเนา ก่อนหน้าที่ให้คำมั่น สัญญา จะอยู่ร่วมชายคา มาคุณ
สัญญา ที่ก่อนเมื่อตอนจากกัน น้องรอ ทุกวัน จำไว้
รอพี่นะ
อย่า ลืมกันในวันห่างไกล ปล่อยทิ้งน้องให้ คอยลุ้น
ไม่นานเท่าไรไม่ปล่อยให้เธอรอ จะรีบมาขอ แม่คุณ
ดูแลพระวรกายด้วยนะเพคะ
แล้วเจอกันนะเดี๋ยวจะรีบกลับมา
จะรอนะ
ถึงแม้จะรักสักปานใดหน้าที่ราชการบ้านเมืองก็สำคัญทุกคนจึงแยกย้ายกันค่ะ ณช่วงโอกาสนี้ ขอน้อมนำเสนอ พระเอกผู้พี่ควงคู่มากับนางเอกผู้เพื่อนค่ะ พระเอกรุ่งฟ้าบารมี พร้อมด้วยนางเอกขวัญใจมหาชน น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรวันนี้สดับ